ใบชุดไหนที่ลงสารแพคโคบิวทราโซล
ที่ลงสารนะครับผมลงสารใบที่สอง
ใบชุดที่2
ครับผมคือมันต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานของทุเรียนแต่ละแปลงจะไม่เท่ากันก็คือ แต่ละคนตัดลูกเสร็จอ่ะพื้นฐานใบดีกับบางคนตัดลูกเสร็จ ทุเรียนเนี่ยต้นโทรมคือที่สวนอ่ะค่อนข้างใบจะพร้อม คือทุเรียนตัดแล้วชุดสุดท้ายเนี่ย เราได้ใบมาอีกหนึ่งใบ
ก็คือได้ใบตอนช่วงตัดใช่ไหม
ช่วงตัดก่อนจะหมดเนี่ยเราได้มาหนึ่งใบแต่ถ้าหลังตัดเสร็จเลยคือใบชุดสอง
ใบชุดสอง
ครับของพี่ที่
แล้วทางพื้นที่ของพิธิพัฒน์
สำหรับผมขออนุญาตเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนิดหนึ่งเรื่องของการทำใบเนาะ ทุเรียนผมนะก่อนที่จะตัดหมด 30% ในต้นผมใส่ปุ๋ยก่อนเลยครับใส่ปุ๋ยก่อนรอไว้เลยครับพอตัดเสร็จมันก็รักมาหนึ่งใบอย่างที่น้องพบเขาพูดแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือทุเรียนต้นไม่โทรมเราจะได้ความพร้อมของใบนะครับของผมนี่ก็มีหลายแปลงก็คือต้องบางแปลงได้3ใบนะครับบางแปลงได้2ใบแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะทำสารที่ใบที่2นะครับเพราะฉะนั้น ทำยังไงก็ได้ครับทำให้ใบมาครับ
สูตรอะไรครับที่ใส่ทำให้ได้ใบเลย
ผมจะใช้อยู่2ตัวนะครับก็คือ 25.7 บวกกับสูตร 16 ของเรานี่แหละ
ก็คือ เอา25.7บวก16 16นะครับ
นี่ครับใส่เลยครับ
บวกตัวพิเศษด้วยไหมฮะ
ไมโครแคล
บวกอะไรมา
ไมโครแคล
นะครับ
ครับแต่ไมโครแคลนี่ผมจะเน้นช่วงที่ก่อนที่จะ
เป็นลูกระยะลูก
เริ่มเป็นลูกพัฒนาเท่ากระป๋องนมถึงจะใส่ไบโอแคลเพราะสามารถที่จะแบกน้ำหนักได้ไว้ลูกเยอะได้นะครับ
ครับ ก็คือหลังจากตัดเสร็จก็จะได้ใบเลย
จะได้ใบหนึ่งใบหลังจากนั้นก็ประมาณสักอีกเดือนหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยต่ออีกแล้วก็ ทางใบแล้วก็เลิก
การเตรียมใบชุดที่2เพื่อให้ได้ใบที่แตกเสมอเพื่อจะเตรียม ลงสารหรือใบชุดที่3ท่านี้เขาจะลงใบชุดที่3นะฮะ เราควรจะเตรียมใบชุดที่3เนี่ยจะต้องมีการเตรียมความพร้อมปัจจัยอะไรบ้าง
จริงๆโดยทั่วไปเนี่ยบางสวนเขาใช้ 1500 นะครับแต่ผมรักเดียวใจเดียวครับก็คือสูตรเดียว25บวก25 77บวก16นะครับแล้วก็บวกไมโครแคลนะครับเนี่ยผมใช้สูตรนี้มาโดยตลอดฝนเยอะมากก็เลยต้องปีนี้มาใช้424เพิ่งมาใช้424เพราะว่าปีนี้ ฝนท้ายมันเยอะนะครับก็เลยต้องยอมใช้424ในส่วนผมบอกเลยนะผมไม่ได้ใช้ฮอร์โมน ท่านใดจะใช้ผมไม่ผิดนะครับเพียงแต่ว่าของผมเนี่ยผมเน้นของการลดต้นทุนแต่ผมจะใช้ปุ๋ยเกรดตัวเดียวนะครับสะสมอาหารคือ6 30 30เนี่ยแล้วก็ช่วงที่มันปลีตัดออกมาก็ใช้พวกแคลเซียมโบรอนมาช่วย นี่คือสูตรที่ผมทำอยู่
ของพบเหรอครับ การเตรียม ใบชุดที่จะฉีดสาร
เตรียม ใบ2นะครับเข้าใบ3ก็ผมก็จะใช้ปุ๋ยเสมอนะครับก็สูตรเสมอก็ B16 นะครับของหญิงงามแล้วก็ ใส่ทางดินเอา16ใส่ทางดินแล้วก็ เดินทางใบด้วยดูโอเฟสนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของหญิงงาม
สูตรอะไรครับ ดูเฟสสูตรอะไร
สูตรเสมอครับคือ
18 18 18
18 18เนี่ยผมใช้ตั้งแต่ต้นคือตั้งแต่ หลังเก็บมาเนี่ยผมใช้18เดินมาตลอดเลยในทางใบนะครับส่วนทางดินเนี่ยผมก็จะใช้ สูตรเสมอเดินมาตลอด
วิธีการพ่นสาร เล่าให้ฟังนะครับก็คือต้องปรับให้ฟุ้งละเอียดมากที่สุดพ่นส่วนที่เป็นเนื้ออ่อนของต้นไม้ก็คือใบเนาะทั้งนอกทรงพุ่มและในทรงพุ่มเพสลาดกำลังดีครับ เนี่ยขนาดนี้เลยครับกำลังดูดสารเลยครับ
มันต้องแตกประมาณเท่าไหร่ของต้นนะพี่ธวัฒน์ถึงเราจะเลือกฉีด
70%
คือในทรงพุ่ม
ครับ
70%
ได้เลยครับ
70-80%
ได้
แล้วถ้ามันแตกไม่พร้อมกันทั้งทุกต้นเนี่ยทำยังไง เวลาฉีด
ต้องหมัก ต้องเลือกต้น
คือ เลือกต้นครับ
เลือกต้น
คือทำสัญลักษณ์ไว้ว่าคือต้นนี้ยังไม่พร้อมเนี่ยเราก็มัดไว้ก่อน แล้วก็คือพ่นในต้นที่พร้อมก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือเราพ่นต้นพร้อมเสร็จปุ๊บ ไอ้ต้นที่ไม่พร้อมที่เรามัดไว้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บ
ปีนี้พี่ธวัฒน์ใช้อัตราเท่าไหร่ครับที่ใส่
เนื่องจากว่าผมใช้600มาโดยตลอดนะใช้ประมาณ 1,200 ซีซีมาโดยตลอดปีนี้เลยลดลง ลดสารลงเหลือ400นะครับ2รอบเหลือ800
ก็หมายถึงว่าฉีด2ครั้ง
เพื่อ สี่สองครั้งกัน
นะครับ คือฉีด2ครั้งห่างกัน7-10 วัน
ครับนั่นนะ
นะครับในการ ฉี
ที่สาม
ดสารแต่ทุกปีพี่ธวัฒน์อัตราสูงสุดคือ600ต่อ600ถูกไหมครับ
พอ 600 ครับ
600 ซีซี 25% นะฮะ600ซีซี
ครับ
ต่อน้ำ2ลิตร
ตอนนั้น 200 สองรอบห่างกัน7
2 รอบห่างกัน7-10 วัน
ถึง 10 วัน
ของผมเหรอฮะ
ของผมนะครับก็คือจากปีที่แล้วเนี่ยที่ทำสารเนี่ยจะใช้อัตรา500แล้วก็คือพ่นครั้งเดียวนะครับ แต่ในส่วนของปีนี้คือหนึ่งในเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน คือผมบอกก่อนก็คือมันเป็นเรื่องของการช่วงชิงในเรื่องของสภาพอากาศ ครั้งแรกเนี่ยผมวางไว้เนี่ยคือผมจะ พ่น2รอบก็คือจะแบ่ง500กับ300แต่เวลาทำจริงแล้วผมไม่ได้ทำแบบนั้นผมครั้งแรกผมเปิด800ซีซีต่อน้ำ200ลิตรนะครับ 25% แล้วพ่นแบบเราเป็นเจ้าของสวนเองเราไม่ได้เป็นโจรไม่ต้องพ่นโฉบ
พ่นแบบ
พ่นเหมือนพ่นยาปกติเลย
ละเอียด
800ต่อน้ำ200ลิตร
ที่ทำสารไปพอดีจังหวะที่จันทบุรีที่อย่างที่พี่ยินพูดก็คือน้ำท่วม จังหวัดตราดก็มีน้ำท่วม มันก็ทำให้เกิดทุเรียนเนี่ยเกิดใบแลบขึ้นมา ช่วงจังหวะเนี้ย เราก็เหมือนจะควบคุมใบก็โดยที่ว่า ผมก็เลยซ้ำสารไป100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร แต่โดยที่ว่าพ่นปนกับ ชุดสะสมอาหาร คือเราจะทำทีเดียวไปเลย
ก็คือในสารเนี่ยรอบสองนี่ใส่ปุ๋ยด้วยนะเอาใส่ปุ๋ยตัวกลางด้วยใส่ปุ๋ยตัวกลาง
เราสะสมมาเท่ากับเราสะสมอาหารไปในตัวทำให้ไม่เสียเวลาในการทำงาน
ก็เท่ากับพ่น2รอบ800กับ 100นะครับก็คือเต็มโดสจริงๆของสารที่บริษัทที่ขายสารเขาแนะนำก็คือ1ลิตรกับอีก200ซีซีนะครับคืออัตราสูงสุดที่แนะนำนะครับหมายความว่าเราอาจจะฉีดครั้งเดียวก็ได้ถูกไหมครับเราต้องประเมินสภาพอากาศนะครับหรือ
800 กับ 100 ถูกครับ ใช่
พี่นภัสหลักสูตรพี่นภัสคือฉีด2ครั้งเพื่ออะไรครับพี่นภัสทำไมต้องฉีด2ครั้ง
บางครั้งอ่ะสภาพภูมิอากาศมันไม่เอื้ออำนวย มันต้องรออากาศบางทีอากาศเนี่ยเราพ่นไปเงี้ยแดดจ้าเลยนะ เช้าเนี่ยเราพ่นมาเราไม่รู้ว่าบ่ายไม่จะตกอ่ะท้องฟ้าใสสว่างเลยเราพ่นสารไป แป๊บเดียวนะครับ2 ชั่วโมงฝนมาเลย
ฝนตก
ลักษณะนี้คือการพลาดผมก็เลยแบ่งใช้ไป2ถ้าเราใช้ไปทีเดียวนะ1,200 1,200ทีเดียวเนี่ยนะ ก็คือถ้าเกิดฝนมาล้างมันก็ไม่ได้ผลก็เลยแบ่งใช้ห่าง7 วัน
ผสมอย่างอื่นไหมฮะ
ผสมยาจับใบ สารเสริมประสิทธิภาพนะครับ
หลังจากใช้สารไปประมาณ สารจะเริ่มทำงานเมื่อประมาณกี่วันนะพี่ธวัฒน์
15 วันขึ้นเลย
15 วันอาจารย์จะเริ่มทำงานหลังจากฉีดไป15 วัน
ครับ
นะครับถ้าทำสารไปแล้ว30 40 50 วัน ไม่ออกดอก ทำยังไงครับ
ผมทำใจอย่างเดียวครับ มันมาเมื่อไหร่ก็ช่างหัวมันเถอะ ยังไงมันก็มาครับเพราะว่าเราสะสมไว้หมดแล้วนะครับยังไงมันก็มา ปีนั้นไม่มีพลาดถ้าเราทำสารไปแล้วสมมติว่ามันกระทบเรื่องฝนเรื่องอะไรเนี่ยครับถึงมันจะแต่มันมาช้า
แต่มันอาจจะมาช้าอยู่ที่ปริมาณฝนหรือความสภาพอากาศของพื้นที่นั้น
มันช้ามันอาจจะช้าแต่มาไม่เคยพลาด
ไอ้ทำแล้วไม่ออกเนี่ยมันไม่มีอะไรมากก็คือมันก็เหมือนการเริ่มต้นนับใหม่ คือท้องกิ่งอ่ะ เดี๋ยวต้องบอกอย่างนี้มันไม่แตกใบอ่อน แต่มันจะไปแตกแขนงที่ท้องกิ่งแทน เราก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ก็คือไปสอยแขนงทิ้ง ไปพ่นสะสมอะไรกันใหม่แต่ถามว่าถ้ามันไม่ออกอีก พักต้นไปเลยแล้วเดี๋ยวเอาปีหน้าใหม่
ถ้ามันมีฟอร์มตาแล้วนะครับนี่เลยครับนี่ ไซโตมิก
เป็นยังไงครับ
สองรอบ สองรอบห่างกัน7 วันครับ ร้อยทั้งร้อยมาหมดแล้วครับที่ผมกล้าพูดได้แล้วนะไซโตมิกตัวนี้นะครับท้องกิ่งใสๆเนี่ยมันมีอยู่ประมาณไม่กี่ต้นนะครับบอกเอามาให้ใช้หน่อย ไซโตมิก อาทิตย์เดียวครับ ห่างกันอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้ง มาเต็มเลยครับ
ทุเรียนต้นทุนโลกี่บาทได้คิดออกมายัง
ปี
ถ้ารู้ตรงนี้มันเป็นข้อดี
ปีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่18 บาท
กิโลละ18 บาทต้นทุนที่สวน
อ่ะ
หักทุกอย่าง
ต่อกิโล
หักทุกอย่างไหมค่าใช้จ่ายทุกอย่าง
หัก หักแล้วคือปีเนี้ยอย่างของผมที่ขึ้นมา18 บาทเนี่ยคือหนึ่งผมต้องซื้อน้ำ คือจันทบุรีก็แล้ง
ของพี่นะครับ
ปีนี้ผมขึ้นมาหน่อย ปกติผมทำที่8 บาท 8 บาทกว่า ปีที่แล้ว9บาท32ปีนี้ผมขึ้นมา14 บาท เพราะว่าผมลงทุนเรื่องของเครื่องสูบน้ำ
ประทับใจคือหญิงงามหนึ่งดินไม่เป็นกรด สองถ้าคนใช้ปุ๋ยซัลเฟตของ หญิงงาม16พื้นใบจะหนา และใบใหญ่ แตกต่างจากปุ๋ยคลอไรด์100%ปุ๋ยคลอไรด์ใบจะเหลือง พื้นใบจะเล็กและก็ถ่ายใบ และก็ที่สำคัญก็คือ ปุ๋ยหญิงงาม pH ในดินจะไม่เป็นกรดนะ และก็ที่สำคัญคือต้นไม่ป่วย หาท็อปที่ต้นหาแผลที่ต้นต้นเน่าที่แผลที่เป็นท็อปเชื้อราไฟท็อปนะไม่มีสักต้นหนึ่ง
จริงป่ะเนี่ย
จริงครับ
ตลอดระยะเวลาที่ทำมา
ตลอดระยะเวลา3 ปีกว่าก็ถามว่าเฮ้ยทำไมทุเรียนใบเขียวใช้กายิงครับเอาไปใส่กัน ยกหัวแม่มือทุกคน เปลี่ยนแปลงทุกสวน